สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเครือจ่อยป้อยเซ่บ
ขี่ม้า
วันนี้ทำอะไรจ้า
วันนี้เรามาแจกน้ำ
จากไหนน้ำจากไหน
น้องนัตตี้
เออจากพี่นัตตี้ร้อยเอ็ดเนาะ
ใช่ใช่ใช่
หนึ่งร้อยแก้ว
ค่ะสองพันบาท
ครบหรือไม่ครบ
เออ
ครบค่ะ
ครบไหม
ครบค่ะ
เกินไหม
ฮะ
เกินไหม
ไม่เกิน
อ๋อแม่บอแถม
แถมไข่มุก
บอแถมอย่างเลย
จะมามึงบ่แถมเนาะอีห่าต้มมึงเอ้ย
กูแถมไข่มุกกันนี่อีซัว
เอาไปแจกแจกแจก
เอาแจกแจก
นี่นะครับ น้ำชายายเครือ
มาเด้อมาเอาน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาจังได
มาแม่นี่แหละนี่เรียนมาแม่สุสินอนอยู่บ่
ของอีโซ่เด้อจ้ะ อีโซ่พ่อน้องชมพู่ที่แม่
มาเด้อมาเอาชาไข่มุกฟรีเด้อ
ของใครจากไหน
จากเชียมัน การจนะกาโถ
จาก
ชอบทำผลไม้ชอบทำอะไรนะ เค้กอย่างนี้แม่เราเฮ็ดเค้กตายอย่าง
ตาหมา
เพราะว่า
นี่จะหมาอ้อยแซ่บ
หันเด้หมาข่อยน่ะอยู่
มึงสิต่ำรถกูอยู่เดี๋ยวนี้
สิขาซุ่มนี่
ดูยายคนนี้แท็กซี่แท็กซี่ดูยายคนนี้ทั้งตะกร้าหน้าตะกร้าหลัง ยายคนนี้เวอร์มากเลย หนูเอากี่แก้วจ้ะหนู เอาสามหรือสี่ สี่
กาแฟบ่ไอ้
แม่
เอารถเอารถเอารถ
เอาโลด
เอามา
หลอดน้อยกูแม่
มาเอามาเอาน้ำฟรี
เอาเรื่องสตรอเบอรี่แซ่บอยู่
เอามา เอาอันนี้ ได้ไหมแม่
ดู
โอ้มึงกับเดียวน้ำยังกันมึงก็ได้
เอา คุณคุณคุณเยอะแหละดีเยอะแหละหลอดนะ
เสียบกินเลยว่าท้องเสียนะ
ไก่ด้วยหลอดหลอด
เอาค่อยๆเอาดู ทำไมยายมาเอาน้ำฟรีมาเด้อ
จับเอาแม่นี่จับเอามาหลดน้ำมันน้ำยัง
บรรยากาศคึกคักมากตอนนี้
อ๋อกูละ
เอาแม่เขาน้ำ
เอาเลย
เบิดแก้ว
แจกทีละซื้อ
เอาห้อง นะครับ ตอนนี้กำลังมาเอาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้
น้ำแดงๆเอามาหาแม่แม่บ่แซ่บบอกเขาคือบ่เอา
ร้านกินมังกรมันแซ่บอยู่แต่ว่าเขาบ่เอาเอง
แซ่บอยู่บ่แม่
แซ่บทุกอย่างเนาะ
อยากแซ่บบ่แซ่บแม่หันละแดก คนคือบ่เอาแม่ว่าก็แม่สิถาม
แม่วีนแล้วหนึ่ง
แต่อันนี้
ได้ครบแล้วบ่ครบคนแล้วบ่
ตั้งไว้ตั้งไว้
เออมาเอาครบ
เออเอาตั้งไว้แล้วมันจะหลุดมือข่อยยี่เคลียร์
นี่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 พวก พวกนมยังตัวนี้คุณเดชคุณเดชสายเขียวยังตั้งหลาย
แป๊บนึงเอาไว้ข่อยแน่
ว้ายมึงเอานี้ไปใส่เกานี้มึงจะมาวุ่นวายอย่างเขียวนี่โอ้
เอาของเพื่อน
ย สั่งพาลายคนอื่นมึงเอาไปหุ่น
ของให้ไว้ของที่กูเสียไปยูเวน
ถือของเพื่อนถือว่าสิไม่สิหลุดมือข่อยอยู่นะแป๊บนึง
พี่หนอ
กูจะถุงมาใส่ให้
แท็กซี่มาเอาไปเนี่ยนะ
เออแม่
เยี่ยมเลยท้องเสีย
เนี่ย เขาสิบ่เอาดิว่าอย่าไปบอก
สตรอเบอรี่
แล้วก็ตอบรีก็สิแซ่บอยู่หั่นล่ะ
กินว่าป้าแซ่บกระไดสิ
เนาะ โลกมาไทยแดง
ขอบคุณลูกนัตตี้จากร้อยเอ็ด
อ่ะอวยยศหน่อยแม่ อวยพรอ่ะ
อวยพรขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวย
อันนี้
แม่ก็จะสร้างความรักไปเรื่อยๆ
ไปรถ มอไซค์คันไหนขี่ไปได้เบิดเลย แอปเปิลโซดาอยู่นี่ค่ะ น้องไอ้ได้เราบอกของไม่น่าเดือนน่ะ
มาเด้อจ้าอดจ้าหมดอดแดก เฟ้ยรอบนี้รอบเดียว
เออใกล้หมดยังแม่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
น้ำอันนี้หมดเราจะกินน้ำอะไร
กินน้ำเบียร์
ขอบคุณลูกนัตตี้จากร้อยเอ็ดนะคะที่มอบความสุขให้ คนหมู่บ้านกุดนาขามทุกคนที่มากินน้ำวันนี้
แต่ว่าน้ำอร่อยไหม
โคตร
เอายายจอยเครื่องปลาแสบสะ
อร่อย ร้องบางทีมันจะเจอตีน ร้องเบิ้ง คนละอย่างดอก
หาแจก
อันนั้นเห็นไหมลูกคือ
ลูกเจ้ากับเมียบ่หันจ้ะ
บอก อันนี้แก้วสุดท้ายนะคะให้อีมอส แท็กซี่
เป่าซ้ายเขียวอยู่
ยกเบียร์ออกมากินเบียร์เลยป่ะนี่
จอย
จอยมึงเห็นบอแจกฟรีเบิดเร็วบอ
กูบอกมึงแล้วว่ามึงสิหาโต๊ะหาสิแตกยังฟาดไปหนทางนี่ก็เบิดแล้ว
หลายก็กูขายมึงกูว่าน่ะขาเดียวไ่ได้หายใจกู
อืม เออ
ยืนขาแข็งเบิดมือร้อยแก้วตัวสิได้
เอาหลอดมาใส่ไหมนี่ เอาหลอดมาใส่ให้ไหมนี่
โอ้ย
เออแดกยัง
บอกไหมเอาไหม
เบิร์ดเลยบอกร้านกูอยากกิน มึงเบิร์กูเปล่า
แม่
โอ้ยแม่แม่เบิร์ดระบอร้าน
เอาให้ร้านกูเนี่ย
ได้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 
อยากกินเพิ่นว่าเอาแม่มันหัวตะมาน่ะเอาจากบาทได้
มึงเฝ้าไปเอาหลานบอกมึงก็หนาตัวนี่ว่าสิแจกน้ำอยู่ มึงไปยังบ่ไปเอาไว้ให้มัน
มึงมีแก้วบอกให้แม่มันเนี่ย บอก
อันนี้อหย่างแม่จะซีเมืองดูบ่แซ่บ
โอ้ยจนว่าเขาบ่เอา
เอามามึงบ่กินกันเลยเอาไปให้เขา
บ่มีหัวตะหมักนาว
เออเอาไปให้เอาไปให้เขากินบ่แดก
เฮลรูบอยบ่หนู
เออเห็นรู้บ่อยแต่จิก็มาเอาแก้วละซาว
ก็ครัวขายอยู่บนกับแก้วละสาวสุกับอาปีเนาะ
หมักนาวบ่มีใส่เลยเมื่อกี้นี่นะ
ลูกอีหาอีเตียบต่ำกูลืม
บ่ใส่หมักนาวแม่
เอาของถือมาขายหาทำมึงเลย
บ่ใส่หมักนาว
เอาของถือมาขายซัวคักบอส
จำเนี้ย
ปิดรถดูเดียวไปช่วงงานกัน
ซัวคักบอสเอาของถือมาขาย
เออไม่ต้องจับกระทะมาบอกบอกกระปิดรถดู
อีป้าคือผู้ใดสิไปส่งมึงฟ้า
เจ้าสิไปส่งหาพ่อเจ้าบ่ภาษาซ้ำนี่
เจ้าเสียนไง
คอยไปส่งก็ได้ตัวซาเล่งพุ่น
ไปหามึงก็จะมึงเก่งหลายเนาะอีสัว
กะแจ้งต้องจะไปหาส่งหาสิแตกนี่
เอาก็ไปส่งมันก็มันมันบ่มีมอเตอร์ไซค์
บ้านใกล้ๆนึง
มอดแยกออกไหมมอดแยกแยกแยก
มันก็พอแท้
เอาบ่
มาไปเอารถมาอีจอย
เดี๋ยวกูเอาให้ดู
มันมีเสียงไว้พร้อมบ่
ว้ายกูก็สาขากูเนาะ
โอ้มีการเสียงมาให้กันนะบ่
ว้ายสาขาข่อยเนาะ
โอ้ คือแน่นแต่ว่า
ก็ได้ไปหาป้ากุ้มทาอยู่นี่ล่ะ
เออ
เอามาก็ที่ให้ให้เจ้าไปส่งนี่ฟ้าขึ้นกับขนม นี่ใส่เอามา อันหลอดน้ำเอามาแกะเขาพ่อเขาแม่งบอกกระโดดกระเดียวของกูนะ
มึงว่ามึงว่ามาพอดีสัตว์กูแพ้หาสิแตก
เออสองร้อยอันผู้เดือหลอดน่ะ เบิดแล้วครับเบิดแล้ว แม่ตุ๊ตาน่ะเอาไปหลายอยู่
ให้ไหลวันน่ะ
กูว่าอยู่ว่าน้ำมันไปเฮียใส่เบิดที่เที่ยอยู่น้ำอีซัวเอียปีเสียงไว้ให้พี่น้อง
เที่ยวข่อยเนาะ บักหนุ่ยเนาะลูกข่อยเนาะ
ให้กินน้ำแม่เด้อกินแอปเปิ้ลโซดาเด้อ
แต่แอปเปิ้ลโซดา
นี่เด้ให้ข่อยเด้อ
โอ้ผู้ขายก็อยากแดกอีวันเลยกูก็งุดหัวสมองมันตาย
ว้าบ่ได้กินตะเกียนเนาะสู่
ซิมชาเขียวด้วยจะซิมชาเขียว
ซะเคียตายซะ
ได้เขียวกูเสียบอยู่แล้วของกูเป๊ะ
เออซิมด้วยจะซิมชาเขียว
กินมึงได้ของอัน อันของสาวเต้า
โอ๊ยตั้งหลายแก้วซิมแก้วเดียวเออ
แปลว่าแปลว่าอันนี้ของข่อยกับของอีหมิวอันนี้จะเอาไปให้ยายเต้า
ยายจ้อยเอาไปจากแก้ว
แม่นบด
หกแก้วโอ้ยเฉพาะมันเบิดละวะข่อยก็ยังไม่ได้กินเลย
ว้าย ไปบ่อยสูแดกตับ
มึงมึงเสียบ่บาดกูบ่ได้เอาไปจักแก้ว
ช่วงซื้อละมุนนี่มือไว้ขนาด
เอาสิมือไว้ยังอันซ้ายผู้หันเนาะ
เออ
โอ้ยหามาทางออกมาเสียงไว้
กูก็เงือกข้ามทางได้นะ
สรุปบ่แม่นสรุปซาเบิดเร็วๆนี่ย้อนไผ
อีจอย
โอ้ยสาสามอันเปิดย้อนกูใช่ไหมมึงเอาเฮ็ดมาสามอัน
มึงน่าขยันพี่น้องมึงเบิดอีซัว
มึงเฮ็ดยกมาสามอันบ่ซาเห็นบ่นี่
บัดหนาบอกเขาอันไล่สดแจกไม่เด้อ
มึงเฮ็ดมาสามอันนี่บ่
บานาบานาต้องอีหยัง
บัดหน้าต้องก๋วยเตี๋ยวกู
ก๋วยเตี๋ยวมันแพงโพด
มา
แกงเส้นซะไปจอยจอยแกงเส้นซะไป
เออกูเฮ็ดให้ดอกเท่าใดก็ได้
เออก๋วยเตี๋ยวมันซ่าแกงเส้น
แพงกะยากูเฮ็ดให้ดอกถ้วยละเช้ากูก็เฮ็ดได้
เออ
เอาแกงเส้นดีกว่าจอย
เพราะฉะนั้นต้อง เพราะฉะนั้นต้อง
ก๋วยเตี๋ยวรอบมาไปนั่น
หนึ่งสองสาม
ก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
เหมียวเหมียวมาแม่เหมียว
มาซิมดูอันนี้
เอาวันเสียจังไรไปบ่น้อง
แจกน้ำเสร็จแล้วก็พักกันมากินน้ำซาแล้วก็มากินข้าว
อาเบิดแก้วแล้วไหมล่ะน้ำซาก็เลย
พากินเกาเหลาลูกอีจอยไม่ได้กินง่ายดอกเบิ่งละได้กิน
บ่ต้องห่วงดอกนี่
ได้กินปลาดุกแห้ง ทอดปลาแห้ง
เป็นยังไงแจกน้ำมันนี่การตอบรับดีบ่
เรียก ดี
ดีเกินคาดบ่
ดีเกินคาดบอก
เอามาอีก เอามาเจ้าก็บอกเขาเอามาอีก
บ่แถมบ่แถมจะแกะ
บอกแฟนครับโอนเงินมาแม่สิเฮ็ดให้แซ่บก็เก่าอีก
บ่ได้ดีเราต่อไปยายจอยขอได้ยายจอยวันบ่แม่
แล้วแต่ยายจอย
เราจะไปของไผ่
ของกู
คืออะไร
ก๋วยเตี๋ยว
หนึ่งสองสาม
แกงเส้นแกงเส้น
เออเออแกงทินนั่นแหละ
มันจะเฮ็ดง่ายหอมหอใส่ถุงกล้วยเจียงมาลวกพี่นี่เมื่อกี้หิวจะจะสามคนยังโดดป่านนี้
คอยเทศเอง
แกงเส้นตักใส่ถุงใส่ถุงเลี้ยง
เออ
เอากระต้มสี
เลย เออ
บ่เฮ็ดดอกก๋วยเตี๋ยวน่ะวุ่นวาย
มึงบ่มีแนวแดกบ่เคีย
หยังถาม
มึงก็มาแดกแก้วคักแท้
กูทาแดกเกาน้ำลูกกูทาแดกเกาเหลาน้ำลูกมึงเฮ็ดซ่ากระดอกกระเดีย ถ้วยหนึ่งสามสิบมาที่ย้ำได้กูเสียแดก
อืม เมียซะไปมันยากข่อยว่า
กูว่างสั้นอ่ะจอย
อืม
หมูเก่านี่เล่นตลอด
อ่าหมดแก้วแล้วก็รองสิ
บอกแม่งเข่าค้าคอกู จอยผู้เดียว
กินออกมาแม่กินออกมาเลยแม่
ลูกคอยกินข้าวกัน
กินออกมาแม่
ปล่อย
แม่ขอขอบคุณน้องนัตตี้จากร้อยเอ็ดที่ช่วยสนับสนุนแม่แล้วก็ได้มาแจกชาวบ้านกุณขามทุกคน
เพื่อจะได้
มีความสุขไหม
อร่อยมากขอให้ลูกนัตตี้มีความสุข มีเงินทองไหลมาเทมานะคะ แล้วก็ จะปิดคลิปคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์
เออ
กดแชร์ กด
จับจับ กดไลค์กดแชร์จับตะไคร้กดจับตะไคร้
หนึ่งสองสาม